ดาราน้องใหม่ของวงการเอ ศุภชัย หลังเปิดตัวว่าเป็นเด็กปั้นคนแรกของผู้จัดการมือใหม่อั้ม พัชราภานะคะ จากนั้นมาก็เรียกได้ว่าปังไม่หยุด มีงานเข้ารัวๆค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์งานแรกก็เอ่ยปากขอยกค่าตัวทั้งหมดให้กับคุณผู้จัดการ พร้อมเผยว่าพูดเรื่องความรักไม่ได้นะคะ ผู้จัดการสั่งไว้ แต่คนเก่าๆที่เคยทักไปเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้นะ เพราะตอนนี้สวยแล้ว
เป็นงานแรกของดาราน้องใหม่ บอกผู้จัดการเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ผู้จัดการบอกว่าทำตัวดีๆนะ อย่าทำตัวให้เขาว่าถึงผู้จัดการได้
ผู้จัดการหักกี่เปอร์เซ็นต์คะงานนี้
เดี๋ยวเอาไปให้เป็นก้อนเลยดีไหม
ผู้จัดการอนุญาตให้มีแฟนไหมคะ
ไอ้เด้อ ผู้จัดการบอกว่ายังไม่พูดถึงเรื่องความรักไอ้เนี้ยแต่ตอนนี้คนเก่าๆก็เข้ามาได้นะคะ ที่เคยทักไปเพราะว่าสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ